คืนนี้ ผมจะเล่าเรื่องจริง ที่ไม่มีใครอยากพูดถึง เรื่องราวของห้องหนึ่ง ห้องที่ควรเป็นเพียงที่เก็บของ แต่มันกลับกลายเป็นที่เก็บความลับ ความลับที่แม้แต่คนตายก็ยังไม่ยอมปล่อยให้เงียบหายไป เสียงของผู้เล่า เหมือนผ้ากำลัง ทุ้มก่ำและแฝงด้วยความหวาดระแวง ราวกับว่ากำแพงที่เคยปิดกั้นเรื่องนี้กำลังพังทลายลงช้าๆ โรงงานขนาดใหญ่แห่งนั้น ตั้งตระหง่านอยู่ริมถนนสายเก่าในย่านชานเมือง มันถูกสร้างขึ้นในยุคที่เศรษฐกิจกำลังเฟื่องฟู แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นเพียงโครงสร้างเหล็กและคอนกรีต ที่ถูกความเงียบเหงาเข้ากัดกิน เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้ากะดึกที่นี่ก็เข้าปกคลุมด้วยความมืดมิดที่หนาหนัก มีเพียงแสงสีส้มหม่นๆจากเสาไฟด้านนอกที่สาดส่องลงมาอย่างริบหรี่ เสียงหึ่งหึ่งของหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์เก่าในบางจุดยังคงทำงานอยู่ราวกับเครื่องช่วยหายใจของตึกที่ใกล้จะสิ้นใจ หัวใจของเรื่องราวทั้งหมดอยู่ที่ชั้นล่างสุดของอาคารเก่านี้ ติดกับห้องน้ำหญิง นั่นคือห้องล็อกเกอร์ มันเป็นห้องเล็กๆ แคบๆ ที่แทบไม่เคยมีแสงแดดส่องถึง เมื่อก้าวเท้าเข้าไป คุณจะสัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกจากพื้นปูนที่ชื้นและเย็นจัด กลิ่นประจำตัวของมันไม่ใช่กลิ่นของเครื่องสำอางหรือน้ำหอม แต่เป็นกลิ่นผสมผสานระหว่างเหล็กขึ้นสนิม กับความชื้นอับ และกลิ่นผงซักฟอกราคาถูกที่ใช้ซักชุดยูนิฟอร์ม ในความมืดสลัวนั้น ตู้ล็อกเกอร์เหล็กหลายสิบบานตั้งเรียงรายเป็นแถว สีของมันเคยเป็นสีน้ำเงินเข้ม แต่ตอนนี้มันซีดจาง และมีคราบสนิมเกาะกินเป็นดวงๆ ราวกับผิวหนังที่เป็นโรค ห้องนี้ไม่เคยให้อิสระแก่ผู้ใช้ ตรงกันข้าม มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นห้องที่เต็มไปด้วยความอึดอัด และความลับที่ถูกผนึกไว้ ผู้ที่ทำงานกะดึกทุกคนมักจะหลีกเลี่ยงการใช้ห้องนี้ หากไม่จำเป็นจริง ๆ พวกเขาจะเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างรีบร้อนและออกไปให้เร็วที่สุด เพราะทุกคนต่างก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง ความรู้สึกเหมือนกำลังถูกจ้องมองตลอดเวลาจากช่องระบายอากาศเล็กๆ บนบานล็อกเกอร์ที่ว่างเปล่า ความลับที่หนักอึ้งที่สุดของห้องนี้ ถูกซ่อนไว้ในล็อกเกอร์บานหนึ่งที่เคยถูกลืม นี่คือเรื่องราวของแอน เด็กสาวหน้าตาอ่อนเยาว์ที่เพิ่งเข้ามาทำงานในแผนกประกอบ เธอเป็นคนร่าเริง และดูจะมองโลกในแง่ดีผิดจากคนอื่นที่นี่ แอนมีความจำเป็นต้องทำงานกะดึกเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพ และเธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความเหนื่อยยากทุกรูปแบบ ในวันแรกของการทำงาน แอนถูกพามาที่ห้องล็อกเกอร์ เพื่อรับกุญแจและป้ายชื่อ เมื่อพนักงานฝ่ายบุคคลยื่นกุญแจให้ เธอก็สังเกตเห็นตัวเลขที่สลักอยู่บนพวงกุญแจอย่างชัดเจน หมายเลข แอนไม่ได้คิดอะไรมาก เธอหัวเราะเบาๆ และบอกว่าเธอไม่ถือเรื่องโชคลางอะไรเลย แต่ปฏิกิริยาของเพื่อนร่วมงานที่ยืนอยู่ข้างๆ กลับทำให้เธอรู้สึกหนาววูบ อย่าใช้เลยแอน ขอเปลี่ยนดีกว่า เพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อวันกระซิบเตือนด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ดวงตาของวันดูจริงจังและเต็มไปด้วยความกังวลอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน โธ่พี่วันก็แค่เลข 13 เองน่ะ แอนพยายามปลอบใจตัวเองและเพื่อน มันว่างอยู่บานเดียวด้วยนะ ถ้าไม่เอาจะให้หนูไปใช้บานไหนล่ะ วันอ้ำอึ้งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะยอมปล่อยให้แอนเดินเข้าไปในห้องล็อกเกอร์ แต่แววตาของเธอยังคงทิ้งปริศนาไว้เบื้องหลัง แอนเดินตรงไปยังล็อกเกอร์หมายเลข 13 ซึ่งตั้งอยู่มุมในสุดของแถว มันดูเหมือนจะถูกทำความสะอาดใหม่ และว่างเปล่า ผิดกับบานอื่น ๆ ที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและสติกเกอร์เก่าๆ เมื่อแอนสอดกุญแจเข้าไป และบิดลูกบิดเหล็กที่เย็นเฉียบ บรรยากาศรอบตัวก็เปลี่ยนไปทันที ความรู้สึกโดดเดี่ยว เข้าโอบล้อมเธออย่างหนักหน่วง ราวกับว่าการเปิดล็อกเกอร์บานนี้เป็นการปลุกอะไรบางอย่างที่หลับใหลอยู่ วินาทีที่ประตูเหล็กเปิดออก แอนก้มลงจัดเก็บกระเป๋าและสัมภาระลงไป ในขณะนั้นจู่ๆเธอก็หยุดชะงัก เธอได้ยินเสียง เสียงเหมือนใครหายใจเบาๆอยู่ข้างใน เป็นเสียงที่แผ่วเบามาก จนเธอคิดว่าตัวเองอาจจะหูฝาด เป็นเสียงลมหายใจเข้าออกอย่างช้าๆและสม่ำเสมอ ราวกับมีใครบางคนกำลังซ่อนตัวอยู่หลังตู้ล็อกเกอร์บานอื่น และกำลังรอให้เธอปิดประตู แอนเงยหน้าขึ้นมองสำรวจรอบห้อง ไม่มีใครอยู่ในห้องนอกจากเธอ ห้องเงียบสนิทจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นดังตึกๆ เธอตัดสินใจปิดล็อกเกอร์บานนั้นอย่างรวดเร็วและออกจากห้องไป แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือ การมาถึงของเสียงเตือนใหม่ที่ตามมา เสียงติ๊ก ติ๊ก ติ๊ก มันเป็นเสียงที่ไม่ได้ดังออกมาจากนาฬิกาข้อมือของเธอ ไม่ได้มาจากเครื่องจักรใด ๆ แต่มันดังมาจากด้านในของล็อกเกอร์หมายเลข 13 ทุกครั้งที่แอนมาใช้ล็อกเกอร์ ตั้งแต่วันแรก เสียงนี้จะดังขึ้นเป็นจังหวะที่แน่นอน ราวกับนาฬิกาจับเวลา หรือหยดน้ำที่ตกอย่างสม่ำเสมอ เป็นสัญญาณที่คอยก่อกวนจิตใจเธอให้รู้สึกว่า เวลาแห่งการเปิดเผยกำลังเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ และกดดัน แอนพยายามหลีกเลี่ยงที่จะมองไปที่ล็อกเกอร์หมายเลข 13 นานๆ แต่ทุกครั้งที่เธอเดินผ่าน มันก็เหมือนมีบางอย่างดึงดูดสายตาให้มองเข้าไปในรอยแยกของประตูเหล็ก ราวกับว่ามีบางสิ่งกำลังรออยู่นั่น รอให้ถึงคืนกะดึกแรกที่จะต้องเผชิญหน้ากับความจริงเพียงลำพัง คืนนั้นเป็นคืนกะดึกแรกอย่างเต็มตัวของแอน โรงงานดูแตกต่างไปจากช่วงกลางวันอย่างสิ้นเชิง เสียงเครื่องจักรที่เคยดังโครมคราม เงียบกริบ เหลือเพียงความว่างเปล่าที่หนักอึ้ง และเสียงหึ่งหึ่งของระบบปรับอากาศเก่าที่ทำงานแบบไม่เต็มใจ แสงไฟในพื้นที่การผลิตถูกรีลงเกือบทั้งหมด ทำให้ทุกอย่างดูเป็นสีเทาหม่นและมีเงาทอดยาวบิดเบี้ยว แอนรู้สึกว่าเธอเป็นเพียงจุดเล็กๆ ที่โดดเดี่ยวในอาคารขนาดมหึมาแห่งนี้ เธอพยายามทำงานอย่างตั้งใจเพื่อไล่ความรู้สึกหวาดระแวงออกไป แต่เมื่อนาฬิกาบอกเวลาว่าใกล้จะถึงเวลาพัก และต้องเตรียมตัวกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ความกังวลก็เริ่มเข้ามาเกาะกลุ่มจิตใจ ห้องล็อกเกอร์ ในยามนี้ยิ่งดูน่ากลัวกว่าเดิมหลายเท่า เมื่อไม่มีคนอื่นอยู่ แสงไฟฟลูออเรสเซนต์เก่าที่มุมห้อง ดูเหมือนจะสว่างน้อยลงกว่าปกติ ผืนปูนเย็นเยียบจนความรู้สึกนั้นทะลุรองเท้า safety ขึ้นมาถึงฝ่าเท้า กลิ่นสนิมและชื้นอับเข้มข้นขึ้นในความเงียบ แอนมาถึงหน้าล็อกเกอร์หมายเลข 13 เธอพยายามทำทุกอย่างให้เร็วที่สุด ตั้งแต่เปิดกุญแจ วางของและหยิบชุดทำงานออกมาเปลี่ยน แม้แต่เสียงติ๊กติ๊กติ๊กที่ดังมาจากข้างในล็อกเกอร์ ก็ยังคงดังเป็นจังหวะที่น่ารำคาญใจ แต่คืนนี้มันดูเหมือนจะดัง ชัดเจน และเร็วขึ้นกว่าทุกครั้ง ขณะที่เธอหันหลังเพื่อเปลี่ยนเสื้อ พยายามเพิกเฉยต่อความรู้สึกว่ามีคนกำลังจ้องมองจากด้านหลัง ทันใดนั้น เสียงที่เธอเคยได้ยินในตอนเริ่มต้นก็กลับมาอีกครั้ง ก๊อก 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 มันเป็นเสียงเคาะที่ชัดเจนมาก ไม่ใช่เสียงโลหะขยายตัว ไม่ใช่เสียงลม เสียงนั้นดังมาจากข้างในล็อกเกอร์หมายเลข 13 ของเธอโดยเฉพาะ ไม่มีความลังเล ไม่มีข้อสงสัย เสียงนั้นหนักแน่นพอที่ทำให้แอนชะงักงันกลางคัน มือที่กำลังจะปลดกระดุมเสื้อแข็งค้างอยู่ตรงนั้น หัวใจของแอนเริ่มเต้นแรงจนได้ยินเสียงชัดเจนในความเงียบนั้น มันเป็นเสียงเคาะที่เรียกร้องเหมือนใครบางคนกำลังบอกว่า ฉันอยู่นี่ แอนค่อยๆหันกลับไปมองที่ตู้ล็อกเกอร์ 13 เธอจ้องมองไปที่ช่องระบายอากาศเล็กๆ บนบานประตู รู้สึกเหมือนมีดวงตากำลังมองสวนกลับมา เธอพยายามหาเหตุผลทางฟิสิกส์มาอธิบาย ว่าอาจจะเป็นหนู อาจจะเป็นความร้อนที่ทำให้เหล็กบิดตัว แต่เสียงที่เพิ่งเกิดขึ้นมันเป็นจังหวะ มันคือการสื่อสาร ด้วยความกล้าที่มาจากการตื่นตระหนก แอนตัดสินใจที่จะจบเรื่องนี้ เธอหมุนกุญแจและเปิดล็อกเกอร์ออกอย่างช้าๆ เมื่อบานประตูเปิดออก แสงสลัวสลัวๆของหลอดไฟก็ส่องเข้าไปภายใน ล็อกเกอร์ว่างเปล่า ไม่มีหนู ไม่มีของตกแต่งใด ๆ แต่ที่ด้านล่างสุดของล็อกเกอร์ มีบางอย่างถูกพับไว้อย่างเรียบร้อยผิดปกติ มันคือชุดยูนิฟอร์มเก่าที่ดูเหมือนจะเป็นของพนักงานหญิง แต่ชุดนั้นไม่ได้สะอาด มันเต็มไปด้วยคราบเลือดแห้งกรังสีน้ำตาลเข้ม คราบนั้นเป็นปื้นใหญ่และดูเก่าแก่ มันถูกพับไว้อย่างจงใจ ราวกับถูกทิ้งไว้ให้ใครบางคนมาค้นพบ แอนเบิกตากว้าง ความกลัวทำให้ร่างเธอแข็งทื่อ เธอรู้ดีว่าล็อกเกอร์นี้เพิ่งถูกทำความสะอาดและจัดให้เธอใช้ ชุดนี้มาจากไหน เธอโน้มตัวเข้าไปใกล้ พยายามจะใช้มือจับไปที่ผ้าที่เปื้อนเลือดนั้นเพื่อตรวจสอบ แต่ก่อนที่ปลายนิ้วเธอจะสัมผัสโดน มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เธอลืมหายใจไปชั่วขณะ การหายไปอย่างฉับพลัน จู่ๆแอนก็รู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลังเธอ ไม่ใช่แค่รู้สึก แต่เหมือนมีลมหายใจเย็นๆรดๆที่ต้นคอ เธอรีบหันขวับกลับไปมองด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ไม่มีใคร ห้องล็อกเกอร์ยังคงว่างเปล่า แต่เมื่อแอนหันกลับมาที่ล็อกเกอร์หมายเลข 13 เพื่อหยิบชุดเปื้อนเลือดนั้นออกมาดูให้ชัดเจน มันหายไปแล้ว ล็อกเกอร์ว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่มีร่องรอยคราบเลือด ไม่มีชุดยูนิฟอร์มเก่าๆเหลือไว้ เพียงแต่ความว่างเปล่าของเหล็กที่เย็นเฉียบ แอนยืนนิ่ง ตัวสั่นเทายังควบคุมไม่ได้ ความสับสนและความกลัวตีกันในหัวอย่างรุนแรง เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เธอเห็นจริง ๆ หรือไม่ หรือนี่คือความเหนื่อยล้าของกะดึกที่ทำให้เธอเริ่มประสาทหลอน แต่ความเย็นวาบที่ท้ายทอย และความรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่หนักอึ้งในล็อกเกอร์ที่เธอเพิ่งเปิด มันเป็นความจริงที่อาจปฏิเสธไม่ได้ แอนรีบปิดล็อกเกอร์หมายเลข 13 อย่างรวดเร็วแล้วล็อกมันไว้แน่นหนา เสียงเหล็กกระทบกันในความเงียบราวกับเสียงปิดฝาโลง เธอวิ่งออกจากห้องนั้นไปโดยแทบไม่ได้หายใจทิ้งไว้เพียงเสียงติ๊กติ๊กติ๊กที่ดังไล่ตามเธอมาอย่างไม่ลดละ เสียงที่ฟังดูเหมือนกำลังเยาะเย้ยเธออยู่ในความมืด
ทันใดนั้น ท่ามกลางความเงียบที่ถูกครอบงำด้วยเสียงลมและฝน แอนก็ได้ยินเสียงรองเท้า ครืด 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 มันเป็นเสียงรองเท้าทำงานที่เดินลากไปบนพื้นปูนเย็นๆ เสียงนั้นเริ่มดังจากมุมห้องด้านซ้าย และค่อยๆ เดินวนรอบตัวเธออย่างช้าๆ และสม่ำเสมอ แอนหยุดหายใจทันที เธอพยายามฟังอย่างตั้งใจ เสียงนั้นหนักอึ้งและชัดเจน เป็นจังหวะของมนุษย์เดินเท้า แต่เธอรู้ดีว่าไม่มีใครอยู่กับเธอในห้องนี้ แอนยืนแข็งทื่ออยู่ข้างล็อกเกอร์หมายเลข 13 เธอหมุนตัวตามเสียงที่เดินวนรอบตัวเธอด้วยความหวาดระแวง แต่ความมืดทำให้เธอตาบอดสนิท เธอไม่รู้ว่าสิ่งนั้นอยู่ใกล้แค่ไหน อาจจะห่างไปเพียงหนึ่งช่วงแขน หรืออาจจะกำลังหายใจอยู่ใกล้ๆใบหูของเธอก็เป็นได้ เสียงเดินวนนั้นเริ่มเร็วขึ้น เมื่อมันเดินมาถึงจุดที่เธอรู้สึกว่ามันอยู่ด้านหน้าของเธอพอดี เสียงเดินหยุดลง แต่แทนที่จะเป็นความเงียบ กลับมีเสียงหายใจที่แผ่วเบา ดังขึ้นแทน เสียงหายใจที่แอนเคยได้ยินในวันแรกที่เปิดล็อกเกอร์ ตอนนี้มันอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว ความรู้สึกถูกจ้องมองเพิ่มขึ้นถึงขีดสุด แอนอยากจะกรีดร้อง แต่เสียงของเธอถูกกลืนหายไปในลำคอ เสียง ติ๊ก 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 จากล็อกเกอร์หมายเลข 13 ที่เคยเป็นเสียงกระซิบเตือน ตอนนี้มันได้เปลี่ยนเป็นเสียงที่เร็วและถี่ขึ้นเรื่อยๆ ราวกับกลไกบางอย่างกำลังจะพังทลาย มันดังอยู่ในจังหวะที่บ้าคลั่ง เป็นเสียงที่บีบคั้นและเร่งเร้า จากนั้นทุกอย่างก็ระเบิดออก เปรี้ยง ฟ้าผ่าลงมาอย่างรุนแรงนอกอาคาร สาดแสงสีน้ำเงินขาวเข้ามาในห้องล็อกเกอร์ผ่านช่องลมเพียงเสี้ยววินาที พร้อมกันนั้น โครม แกรก แกรก ครืด ประตูล็อกเกอร์เหล็กทุกบานที่อยู่รอบตัวแอน ทั้งที่ว่างและไม่ว่าง ต่างก็ถูกเปิดออกเองพร้อมกัน เสียงเหล็กกระทบและเสียดสีกันดังสนั่นหวั่นไหวราวกับเสียงร้องของความเจ็บปวด เป็นเสียงโลหะที่ดังระงมไปทั่วห้องเล็กๆ ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นนับสิบมือ กระชากบานประตูออกมาอย่างบ้าคลั่ง ห้องล็อกเกอร์กลายเป็นโกลาหลของเสียงเหล็ก ประตูทุกบานเปิดค้างไว้ เผยให้เห็นช่องว่างที่ดำสนิท และท่ามกลางความโกลาหลนั้น แอนกลับเบิกตากว้าง เงาที่กอดเข่า ในจังหวะที่ฟ้าผ่าอีกครั้ง แสงสีฟ้าก็ฉายส่องเข้าไปในล็อกเกอร์หมายเลข 13 อย่างชัดเจนที่สุด แอนเห็นมัน มันคือเงาของผู้หญิงที่สวมชุดทำงานซีดจางและเปียกชื้น เธอนั่งขดตัวกอดเข่าอยู่ภายในช่องล็อกเกอร์แคบๆนั้น ร่างของเธอดูผอมโซและเปราะบาง นุช แอนสบตากับเงาในล็อกเกอร์ 13 อย่างจัง ดวงตาของนุชไม่ได้เต็มไปด้วยความโกรธแค้น แต่มันเต็มไปด้วยความเศร้าสร้อย ความโดดเดี่ยว และความร้องขออย่างเงียบๆ ราวกับกำลังบอกว่าเธอถูกขังอยู่ในความลับนี้มานานแสนนาน เงาของนุชค่อยๆ ยื่นใบหน้าซีดขาวออกมาจากความมืดในช่องล็อกเกอร์ มองตรงมาที่แอนด้วยสายตาที่วิงวอน ก่อนที่แสงจะดับลงไปอีกครั้ง และห้องก็กลับสู่ความมืดสนิท ความกลัวเปลี่ยนเป็นพลังงานดิบ แอนรู้ว่าเธอต้องหนี เธอไม่ต้องการรู้ความลับใด ๆ อีกต่อไปแล้ว เธอหันหลังแล้ววิ่งสุดกำลัง ชนผ่านตู้ล็อกเกอร์ที่เปิดอ้าอยู่ วิ่งผ่านเสียงเหล็กที่ยังคงสั่นสะเทือน และเสียงติ๊กติ๊กที่กลายเป็นเสียงแหลมสูงราวกับเสียงหวีดร้อง เธอพุ่งออกจากห้องล็อกเกอร์ ทิ้งให้ความมืดและความลับของนุชถูกขังไว้เบื้องหลัง ทิ้งให้กลิ่นสนิมและเลือดที่เธอรู้สึกได้ในจินตนาการ ยังคงอบอุ่นอยู่ในห้องเหล็กนั้น ความลับที่ทิ้งไว้ แอนวิ่งหนีออกมาจากห้องล็อกเกอร์ราวกับคนเสียสติ เธอไม่สามารถบอกใครได้ว่าเธอเห็นอะไร อย่างชัดเจน แต่เพียงแค่ร่างกายที่สั่นสะเทา ดวงตาที่เบิกกว้าง และสีหน้าที่ซีดขาวราวกับศพก็เพียงพอที่จะทำให้เพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ หลีกเลี่ยงเธอ เธอลาป่วยในวันรุ่งขึ้น และไม่กลับมาทำงานกะดึกอีกต่อไป การจากไปของแอนเป็นเพียงการเติมเต็มสถิติอันน่าพรั่นพรึงกลัวของล็อกเกอร์หมายเลข13 ซึ่งเพื่อนร่วมงานคนเก่าๆหลายคนก็ต่างรับรู้ ในไม่ช้า เรื่องราวของพนักงานใหม่ที่เจอผีในห้องล็อกเกอร์ ก็ถูกนำกลับมาพูดถึงอีกครั้ง แต่เรื่องราวนี้ไม่เคยถูกรายงานอย่างเป็นทางการ ไม่มีใครกล้าแตะต้องล็อกเกอร์หมายเลข 13 และถึงแม้ว่าฝ่ายซ่อมแซมจะเข้ามาซ่อมแซมหลอดไฟที่ดับ พวกเขาก็ไม่กล้าเปิดประตูเหล็กบานนั้นเพื่อตรวจดูภายใน ล็อกเกอร์หมายเลข 13 ถูกทิ้งไว้ในสภาพที่ถูกล็อกเหมือนเดิม แต่บานประตูเหล็กบานอื่นที่ถูกเปิดอ้าทิ้งไว้ตั้งแต่คืนนั้น กลับไม่มีใครกล้าปิดมันลง ทุกคนยอมปล่อยให้ห้องล็อกเกอร์อยู่ในสภาพเปิดประตูโชว์ความว่างเปล่า ราวกับกำลังแสดงความเคารพต่อความลับที่เพิ่งถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา
เสียงกระซิบที่คุ้นเคย ป้าข้างบ้านที่อาศัยอยู่ตรงข้ามโรงงานมานานกว่า 40 ปี เป็นแหล่งข้อมูลชั้นดีเกี่ยวกับความผิดปกติของอาคารแห่งนี้ เธอเป็นคนช่างสังเกตและไม่เคยหลับตาลงง่ายๆในยามค่ำคืน ห้องล็อกเกอร์นั่นมันติดกับรั้วด้านในเลยนะหนู ป้าคนนั้นเล่าด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาเหมือนกระซิบ ป้าได้ยินมานานแล้ว ทุกเที่ยงคืนเป๊ะๆไม่เคยพลาดเลย ป้าข้างบ้านบอกว่าทุกคืนในเวลาที่ความเงียบเข้าครอบงำเมือง เมื่อเสียงเครื่องยนต์ของรถยนต์คันสุดท้ายวิ่งผ่านไปแล้ว เธอจะได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงหัวเราะเบาๆ มันไม่ใช่เสียงหัวเราะของความสุข แต่เป็นเสียงหัวเราะที่ฟังดูไร้เดียงสาอย่างน่าขนลุก และเศร้าหมองไปพร้อมกัน เสียงมันเล็กๆแหลมๆเหมือนเด็กผู้หญิงที่กำลังเล่นซ่อนหา แต่เล่นคนเดียว ป้าเล่า มันดังมาจากตึกเก่าๆนั่นแหละ ดังชัดเจนเลยนะ บางคืนก็ได้ยินเสียงเหล็กกระแทก ดัง ตึง แค่ครั้งเดียว เหมือนใครปิดประตูตู้เหล็กแรงๆ แล้วก็เงียบไป เหลือแต่เสียงหัวเราะเบาๆที่ยังเล็ดลอดมาตามลม สิ่งที่น่าขนลุกคือ แม้ในวันที่โรงงานปิดทำการหรือในวันหยุดเทศกาลที่ไม่มีพนักงานกะดึกมาทำงานเลยแม้แต่คนเดียว เสียงหัวเราะนั้นก็ยังคงดังขึ้นตรงเวลา ทุกเที่ยงคืน เสมือนว่าการทำงานของนุชไม่เคยสิ้นสุดลง และเธอถูกขังอยู่ในห้องล็อกเกอร์นั้นตลอดไป มือที่ร้องขอความช่วยเหลือ นอกจากป้าข้างบ้านแล้ว ยังมียามกะดึกคนหนึ่งที่ชื่อสมศักดิ์ซึ่งเพิ่งลาออกไปไม่นานมานี้ ยามสมศักดิ์ไม่ใช่คนขี้กลัว แต่เขายืนยันว่าสิ่งที่เขาเห็นในห้องล็อกเกอร์นั้น คือสิ่งที่ทำให้เขาต้องตัดสินใจทิ้งงานทั้งที่รัก สมศักดิ์เล่าว่า หน้าที่ของเขาคือการเดินตรวจตราอาคารในช่วงกลางคืน และเขาต้องเดินผ่านห้องล็อกเกอร์ทุกๆ2 ชั่วโมง ผมเห็นมันมาหลายครั้งแล้ว สมศักดิ์เล่าด้วยสีหน้าซีดเผือด มันไม่ได้ออกมาเต็มตัวหรอก แต่มันออกมาจากช่องระบายอากาศเล็กๆ บนประตู ล็อกเกอร์เบอร์ 13 นะ สิ่งที่เขาเห็นคือ มือซีดขาว มือที่ดูผอมและบอบช้ำมากจนเห็นเส้นเลือดชัดเจน มือที่ปราศจากความอบอุ่นของสิ่งมีชีวิต มือที่ดูเหมือนเพิ่งถูกบีบคั้นมาอย่างหนัก มือที่ค่อยๆยื่นออกมาจากช่องแคบๆนั้น มันไม่ได้ทำอะไรนะ สมศักดิ์หยุดหายใจ มันแค่ยื่นออกมาค้างไว้ ราวกับกำลังร้องขอความช่วยเหลือ หรือพยายามจะคว้าบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ข้างนอกตู้ บางครั้งผมก็เห็นนิ้วมันกระดิกเบาๆ ช้าๆ เหมือนกำลังจะพิมพ์ดีด หรือกำลังจะเคาะอะไรบางอย่าง ทุกครั้งที่เขาเปิดไฟฉายส่องไปที่ช่องระบายอากาศ มือซีดขาวนั้นก็จะหดตัวกลับเข้าไปในความมืดอย่างรวดเร็ว เหลือไว้เพียงความว่างเปล่า และกลิ่นสนิมที่เข้มข้นกว่าเดิม สถิติแห่งความหายนะ คำบอกเล่าเหล่านี้ตอกย้ำถึงสถิติอันน่าสยดสยองของล็อกเกอร์หมายเลข 13 ที่ลุงหมายเคยกล่าวถึง ทุกคนในโรงงานรู้เรื่องนี้ดี แต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมาดังๆ นับตั้งแต่การหายตัวไปของนุชและการนำล็อกเกอร์ 13 กลับมาใช้งานอย่างไม่ทราบสาเหตุ ทุกคนที่เคยถูกจัดให้ใช้ล็อกเกอร์นั้น ไม่ว่าจะเป็นแอนหรือพนักงานก่อนหน้าอีกหลายคน ไม่มีใครทำงานได้นานเกิน 3 เดือน มันไม่ใช่เรื่องของความเบื่อหน่าย หรือการได้งานที่ดีกว่า แต่มันคือคำสาปที่ตามติดโชคชะตาของพวกเขาเหล่านั้นมักจะจบลงด้วยความหายนะที่แตกต่างกัน บางคนลาออกอย่างมีพิรุธ พวกเขาเก็บของและจากไปอย่างเงียบๆในกลางดึก ไม่ยอมรับเงินเดือน ไม่ยอมพูดกับใครแม้แต่คำเดียว ราวกับว่าพวกเขาเพิ่งแลกเปลี่ยนบางสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าเงิน บางคนป่วยโดยหาสาเหตุไม่ได้ หลังจากใช้ล็อกเกอร์ไม่นาน พวกเขาล้มป่วยอย่างรุนแรง แพทย์หาสาเหตุไม่พบ อาการของพวกเขาคือความเหนื่อยล้าที่ผิดปกติ และฝันร้ายซ้ำๆเกี่ยวกับเสียงโลหะ และเด็กผู้หญิงที่ร้องไห้ และบางคนหายไป เช่นเดียวกับนุช มีบางคนแม้จะไม่มากเท่าที่หายตัวไปอย่างลึกลับหลังจากใช้ล็อกเกอร์หมายเลข 13 โดยทิ้งเพียงชุดทำงานที่ถูกทิ้งไว้ หลังจากเหตุการณ์ของแอนที่หนีออกจากโรงงานไปในที่สุด ทางผู้บริหารก็ไม่สามารถเพิกเฉยต่อสถิติ 3 เดือน และเรื่องเล่าที่แพร่กระจายในวงกว้างได้อีกต่อไป ถึงแม้พวกเขาจะอ้างว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าไร้สาระ แต่การลาออกของพนักงานกะดึกอย่างต่อเนื่องนั้นส่งผลกระทบต่อการผลิตอย่างรุนแรง สุดท้าย โรงงานจึงตัดสินใจปิดห้องล็อกเกอร์ถาวร พวกเขาไม่ได้ทำแค่ล็อกประตู แต่ประตูเหล็กบานใหญ่ที่นำไปสู่ห้องนั้น ถูกล็อกด้วยกุญแจหนา และถูกตอกตะปูขนาดใหญ่ยึดติดกับกรอบประตูอย่างแน่นหนา มีการนำแผ่นไม้มาปิดทับ และทาสีทับซ้ำหลายชั้น ราวกับพยายามที่จะฝังความลับทั้งหมดไว้ข้างใน ทุกคนหวังว่าการกระทำนี้จะนำมาซึ่งความสงบ การปิดตายห้องนั้นควรจะจบเรื่องราวของนุชและล็อกเกอร์หมายเลข 13 ได้อย่างสมบูรณ์ แต่ความเป็นจริงนั้นแตกต่างออกไป ความพยายามที่จะผนึกวิญญาณที่เศร้าหมองของนุชไว้ในความมืดนั้น ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง
โรงงานยังคงดำเนินการผลิตต่อไปในกะดึก แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือความรู้สึกของพนักงาน ความหวาดระแวงไม่ได้หายไปไหน ผู้ที่ทำงานในบริเวณใกล้เคียงยังคงยืนยันว่า เสียงยังคงเล็ดลอดออกมาจากห้องที่ถูกปิดตายทุกคืน มันไม่ใช่เสียงที่ชัดเจน แต่เป็นเสียงที่จางๆ ทุ้มต่ำ และอื้ออึง เหมือนเสียงสะท้อนจากใต้น้ำ เสียงที่เล็ดลอดผ่านผนังคอนกรีตและแผ่นไม้ที่ปิดกั้นไว้ บางคืนก็เป็นเสียงหัวเราะเบาๆที่เศร้าสร้อยและโดดเดี่ยวของเด็กผู้หญิง บางคืนก็เป็นเสียงหายใจเข้าออกที่แผ่วเบาอย่างสม่ำเสมอ และที่น่าขนลุกที่สุดคือ เสียงเหล็กกระแทกเบาๆ เสียงที่มาจากประตูตู้ล็อกเกอร์ที่ถูกปลดล็อกโดยที่ไม่มีใครอยู่ข้างใน เสียงที่ดังเพียงปั้งเบาๆ ครั้งเดียว สลับกับเสียง ติ๊ก ติ๊ก ที่ยังคงดังอยู่ เป็นจังหวะของนาฬิกาที่ไม่ยอมหยุดเดิน ผู้คนเริ่มเชื่อว่า นุชไม่ได้ถูกขังไว้ในล็อกเกอร์หมายเลข 13 อีกต่อไปแล้ว แต่เธอได้หลอมรวมเข้ากับห้องทั้งห้อง ห้องล็อกเกอร์ทั้งห้องได้กลายเป็นตู้เก็บความลับของเธอไปแล้ว และเธอจะยังคงเรียกร้องให้ใครบางคนมาเปิดเผยความจริง ที่ทำให้เธอต้องหายตัวไปตลอดกาล ไม่มีใครรู้ว่าความลับเบื้องหลังการหายตัวไปของนุชคืออะไร และไม่มีใครกล้าที่จะทุบแผ่นไม้และเปิดประตูที่ถูกผนึกนั้นอีกครั้ง ผู้เล่าทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ชวนให้คิดถึงความเป็นไปได้ที่ว่า ความสยองขวัญนนี้อาจจะยังไม่จบสิ้น จนถึงทุกวันนี้ อาคารเก่าแก่แห่งนั้นยังคงตั้งอยู่ เสียงเครื่องจักรยังคงทำงานในบางส่วน แต่ห้องล็อกเกอร์ยังคงถูกปิดตายด้วยไม้และตะปู เรื่องทั้งหมดนี้ไม่ได้จบลงแค่การลาออกของพนักงานหรือการปิดห้อง มันจบลงด้วยการทิ้งคำสาปไว้เบื้องหลัง คำสาปที่ฝังลึกอยู่ในเหล็กสนิมและผนังคอนกรีต ปิดท้ายด้วยประโยคหลอนที่ฝังใจว่า ถ้าวันหนึ่งคุณเดินผ่านโรงงานเก่า แล้วได้ยินเสียงเหล็กกระแทกเบาๆ จงอย่าหันกลับไปมอง เพราะคุณอาจได้สบตากับความลับที่ไม่ควรถูกเปิดเผย